ครับผม <coughs> ครับผมก็ขอสวัสดีชาวโซเชียลทุกคนนะครับผม กับผมสิริชาติวินโดว์นะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้สอนการโหลดวิดีโอจาก YouTube โดยไม่ใช้โปรแกรมนะครับ และคลิปนี้ ก็เป็นการโหลดวิดีโอเหมือนกันครับผม แต่เป็นการโหลดวิดีโอจาก Facebook โดยไม่ใช้โปรแกรมเหมือนกัน จะง่ายหรือยากขนาดไหนต้องไปดูกันครับผม โดย ก่อนอื่นนะครับผมเราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เข้า มาที่ Facebook นะครับผมก็เป็นหน้าตาแบบนี้ เราเข้าไปที่Facebook ของเราก่อน ไป <coughs> นะครับผมเราหาวิดีโอโหลด นะครับผม Facebook นะเดี๋ยวหาวิดีโอที่เราจะโหลด ตัวนี้ไหม ไม่เอาไม่เอา เอาวิดีโอนี้ดีกว่า ให้เรา เลือกวิดีโอที่เราจะโหลดนะครับสำหรับผมก็จะเอาวิดีโอตัวนี้ ใน Facebook คลิกมันขึ้นมา
มาสายทำไงดี ทำเป็นเนียนดิ
ผนังไม่เรียบเลยครับ ปัญหามันคงอยู่ที่
ปูนผิดสเปคครับหัวหน้า มันก็เลยทำให้ผนังไม่เรียบเนียน
ไม่เนียน
ทุกอย่างทำให้มันเนียนขึ้นได้เพราะว่าเราสามารถที่จะ
ไม่เนียน
ครับผมเชื่อมั่นกับหัวหน้า
ไม่เนียน
คุณน่ะไม่เนียน
ผม คือ
สองแบบนะครับผม
แต่ผมคิดว่าผม
ไม่เนียน
วันหลังจะไม่มาสายแล้วครับหัวหน้าครับ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จ้อง27-28 ตุลาคมนี้ 02 618 8999
สโบเบต FB รวดเร็วปลอดภัย
ไฟล์นะครับผม
ไร้กังวลการเงินเยี่ยม
สองแบบ
โปรโมชั่นสูงการันตีความ
จะ คลิกลงก็ได้ครับไม่มีปัญหา <coughs> เราก็แค่มาเปลี่ยน ตรงนี้นะครับผม เบอร์เว็บลบเบอร์เว็บออกนะครับผม แล้วก็ใส่ ตัว M ลงไป แค่นี้นะครับผมแล้วก็กด Enter มันก็จะขึ้น หน้าวิดีโอนี้ขึ้นมาหน้าวิดีโอของเรานะครับขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วคลิกเล่น แล้วก็
มาสายทำไงดีทำเป็นเนียนดิ
ผนังไม่เรียบเลยครับ ปัญหามันคงอยู่ที่
ปูนผิดสเปคครับหัวหน้า มันก็เลยทำให้ผนังไม่เรียบเนียน
ไม่เนียน
ทุกอย่างทำให้มันเนียนขึ้นได้เพราะว่าเราสามารถที่จะ
ไม่เนียน
ครับผมเชื่อมั่นกับหัวหน้า
ไม่เนียน
คุณน่ะไม่เนียน
ผม คือ แต่ผมคิดว่าผม
ไม่เนียน
วันหลังจะไม่มาสายแล้วครับหัวหน้าครับ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า ธนาพัฒน์วิภาวดี ใกล้ จ้อง27-28 ตุลาคมนี้ 02 618 8999
เห็นไหม ถ้ามันได้มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่แสดงว่าเต็มละโหลดได้ละ ถ้าไม่เชื่อก็ คลิกดูครับ ได้แล้วครับ
แต่ผม
สโบเบต HD รวดเร็ว ปลอดภัย ไร้กังวล การเงินเยี่ยม โปรโมชั่นสูง การันตีความมั่นคง
สำหรับวิดีโอนี้ก็ จบแล้วครับผม จบลงครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ <coughs> ชาวโซเชียลทุกคนนะครับผม ไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วผมก็ขอจบการ สอนเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ